สวัสดีครับ พวกเราที่เป็นโรคแพนิค และโรคซึมเศร้า เหมือนถูกบังคับให้ขึ้นไปนั่งบนรถ ที่มีคนขับเล่าเรื่องน่ากังวล หรือเล่าเรื่องเศร้าๆให้เราฟัง ทำให้เรารู้สึกทรมาน กระวนกระวาย ดิ่งลงไปในอารมณ์เศร้าๆ ทั้งที่เราก็ไม่ชอบ และไม่อยากนั่งรถคันนี้เลย แต่เราก็ไม่สามารถออกจากรถคันนี้ได้ บางครั้งก็ออกจากรถคันนี้ได้ แต่ไม่นานก็ถูกบังคับขึ้นรถอีก วนเวียนขึ้นลงรถไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราฝึกสติให้มีกำลังมากขึ้น เมื่อรถคันนี้ขับมา เราก็จะมองมันเฉยๆ โดยไม่รู้สึกโกรธ ไม่รู้สึกแค้น เราจะรู้เฉยๆ ว่ารถคันนี้มา และเราจะยืนอยู่จุดเดิม เมื่อเราไม่ขึ้นรถไป รถคันนี้ก็จะขับออกไป แม้รถคันนี้จะมาอีก รถคันนี้ก็จะขับออกไปเหมือนเดิม เพราะว่ากำลังสติของเรามีมากขึ้นนั่นเอง
สำหรับการฝึกให้สติมีกำลังมาก ผมจะแนะนำการฝึกแบบอานาปานสติ ซึ่งเป็นวิธีที่ผมฝึกนะครับ
ก่อนอื่นเรามาฝึกสร้างผู้รู้กันก่อนนะครับ มองมาที่รูปมือนี้นะครับ ดูเฉยๆ รู้เฉยๆ ไม่สงสัย ไม่แสดงความคิดเห็น ไม่รำคาญ เมื่อเราเข้าใจอาการของผู้รู้แล้ว หลังจากนี้เราจะมาใช้ผู้รู้ รู้สึกกับลมหายใจของเรานะครับ สำคัญที่สุดคือการปฏิบัตินะครับ ทำพร้อมกันนะครับ อันดับแรก หลับตา นั่งหรือนอนในท่าที่สบายที่สุดของตนเอง ท่าไหนก็ได้นะครับ หายใจเข้าให้เรารู้สึกว่าลมกำลังเข้าจากปลายจมูก ลงไปสิ้นสุดที่ประมาณลิ้นปี่ หายใจออกให้เรารู้สึกว่าลมหายใจกำลังย้อนกลับเคลื่อนจากลิ้นปี่ไปยังปลายจมูก ช่วงที่หยุดหายใจให้รู้สึกที่ปลายจมูก รู้สึกเฉยๆ ไม่แสดงความคิดเห็นใดๆ ไม่ต้องจินตนาการว่าลมหายใจจะเป็นสีต่างๆ แสงต่างๆ หรือเป็นควันนะครับผมไม่ต้องจินตนาการ ให้รู้สึกไปกับลมเฉยๆ เท่านั้นนะครับ เมื่อหายใจเข้าก็ตามรู้ลมไปเหมือนเดิม เมื่อความคิดเกิดขึ้นมาในช่วงแรกๆ เราอาจจะหลงไปตามความคิด คิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เมื่อเรารู้สึกตัวก็กลับมาดูลมต่อ อย่าโกรธตัวเองว่าทำไมต้องหลงไปกับความคิด ไม่ต้องหาเหตุผล ไม่ต้องห้ามไม่ให้คิด กลับมารู้สึกกับลมหายใจต่อ หน้าที่ของเราคือรู้กับลมหายใจเท่านั้น เมื่อเราฝึกไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าความคิดไม่ใช่เรา เราไม่ใช่ผู้สร้างความคิด นั่นแสดงว่าสติเราเริ่มมีกำลังแล้วนะครับ หน้าที่ของเราคือรู้สึกกับลมหายใจไปเรื่อยๆ หน้าที่ของความคิดมันก็คิดของมันไปนะครับ เราไม่สามารถควบคุมไม่ให้คิดได้ ถ้าเราไม่ไปเกาะกับความคิด ความคิดมันก็จะหยุดลงอัตโนมัติ แต่ถ้าหากเราไปเกาะกับความคิด มันก็จะคิดต่อไปเรื่อยๆ เพราะสติเราไม่มีกำลังนั่นเอง
ในช่วงเวลาที่เราเรียนหนังสือหรือทำงาน เราก็ใช้ความคิดไปไม่เป็นไรนะครับ แต่เมื่อเวลาเราว่างเราก็มารู้ลมหายใจ โดยไม่ต้องหลับตาก็ได้นะครับ แต่ถ้าหลับตาเราจะเห็นถึงความคิดเราได้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ จึงแนะนำให้ควรฝึกแบบหลับตาประมาณ 10-20 นาทีต่อวัน หรือใครทำได้มากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ ทำก่อนนอนก็ได้ หรือทำไปเรื่อยๆจนหลับไปเลยก็ได้ครับ